ไม่สูงค่ะพี่น้องๆพี่เฮาก็ตั้งเซ็งค่ะไปลาในตาดีปอกตาขี้เล็กในคนตั้งสันมีเส้นตั้งเหลียวบอกก็เปิ้ว่าเส้นตั้งเส้นเหลียวกี่เล็กกาก็มันหนำหนาค่ะเนาะมันง่ายซ้ำมีป่วยที่หิมตั้งค่ะเนี่ยก็เปิ้นในแลปางเงก็มาเข้าที่นายปอยค่ะอ๋อด้วยรู้ปอยอันเปิ้นเฮ็ดไว้นะก็มันแก้แต่แก้ว่าค่ะเนาะด้วยหลอกของตั้งกินซะไหนเนี่ยก็หังนี่หังงามกุมยูกุมยูค่ะอ๋อปูหันเนี่ยก็ใครซื้อกินกำอยู่ยาวค่ะเนาะเปิ้นหมอเฮ็ดหนาค่ะเนาะเปิ้นหมอจันใจหนาค่ะเนาะตุ้ย ตุ้ยที่อันหลายเนี่ยก็มันเปียกเปิงตั้งเซงค่ะไผป่นก็มีค่ะอ้อตุ้ยมันตั้งกินได้มันมีจี้ๆกำเหลียวค่ะเพราะว่ามาตั้งพ่อแม่ลูกเจ้าไหนเนี่ยแต่ไผใครกินซะโอ้ตุ้ยรู้ป่าปึกอันไหนก็น้ำเต้นน้ำว่ะโอ้อันไหนตุ้ยอันไหนก็ใครกินติ๊กๆค่ะเนาะตุ้ยรู้ อืมมันเปียกเบิงกุมยุมๆค่ะอ๋อมันเหมือนตั้งเฮาค่ะเนาะตุ้ยเหรออันใดก็มันอับหลีกินน่ะแต่ๆค่ะเหมือนตั้งในยามซื้อกินแล้วแลปางแงก็ซื้อแทงแล้วค่ะ เออด้วยเหรอปล่อยอันปล่อยเปิ้นอันว่าในเนี่ยก็มันหลีเปียวหลีเหล่น่ะค่ะอ๋อเพราะว่ามาตั้งพ่อแม่ลูกตั้งเซงเนี่ยได้ไผใครกินซะงอซื้อซื้อซื้อแล้วก็ก็นั่งกินดีๆเปิ้นเฮ็ดไว้ที่นางค่ะอ๋อก็นั่งกินดีกันนั่นเอซิก็มันหลีค่ะอ๋อปล่อยอันไหนมันติไลว่าจื้อหือมันโอนอันมันหมอแม่ค่ะมันหลีเปียวเป็นย้วยค่ะอ๋ออันเปิ้นเฮ็ดไว้อันมุ้งเนี่ยก็แก้แต่แก้ว่าหลีแต่หลีว่าค่ะแน่เนาะกว้างก็กว้างให้ยาวก็ยาวเห็นนะมันหลีเลหลีเปียวหนาแล้วค่ะอ๋อด้วยหลอตั้งเกียนซะไหนเนี่ยก็ บ่ว่าใครกินเนี่ยได้ซื้อติ๊กๆให้ค่ะละเนาะป้าแงได้มันได้กินข้าวอิ่มต้องมาและอีสานก็ใครซื้อค่ะ มาเหลบไว้จะไหนกี่ค่ะอ๋อนางเหยพี่น้องน้องพี่เฮาอัน
အော်ဒါ တော့တ တလွတ် ဆိုင်ပါ နော် တတ လွတ် ရောင်းပါ တယ်
ก็อันอำไลมาแผวเนี่ยก็คือไลตุ้ยตุ้ยอันไหนได้เป็นจีค่ะเนาะ จีอันว่าในเนี่ยก็เป็นตะตันเลิศค่ะเนาะอ๋อมันเป็นแปลกเปิ้งจังนั้นค่ะเนาะเออมันเป็นสางเหมือนตั้งปางไงเขาก็ทบยามายาว่ากินจีจีจีอันว่าไหน
လုပ်ငန်း တွေလုပ်နေ
<laughs> ก็จะไล่ขึ้นอยู่อ๋อเอออันไหนก็แปลกๆค่ะอ๋อตุ้ยมันตามกำเหนียวค่ะแน่เนาะ อันไหนก็มันหอมค่ะข้าวเหนียวข้าวน้อยหอมก็หอมดีกินก็ดีกินค่ะอ๋อ มันแปลกๆไว้ค่ะเนาะตุ้ยเปิ้นหมอเฮ็ดหมอหาค่ะเนาะ อืมป้าไงก็หนังคือแต่ไล่เป็ดไม้ต้องเนี่ยก็ป้าไงก็ถ่ายไว้ค่ะอ๋อ
နော်အထည် ဆိုင် ပါ နော်
ด้วยหรออันเปิ้นเฮ็ดไว้อันมุงในแก้มแก้ใน
ဒါလေး ကဆိုင် ခမ်း ပါ လို့အထည် လေးတွေလည်း အားလုံး ပါလှ လေး လှပလေးနဲ့ ပါ
มันกัดเย็นดีน่ะค่ะอ๋อยาก็ มันหมอแม่อีหางมันหลี
အဲ့ဒါလေးတွေ လည်းရိုးရာ ဝတ်စုံ လေးတွေ ပါနော်
มันหลีเหล่หลีเปียวติ๊กๆค่ะอ๋อด้วยลือไผ่ตั้งในแต่มันเป็นเปิ้น
ရိုးရာ ဝတ်စုံလေး
ขายเสื้อโคค่ะอ๋อเสื้อโคอันว่าในเนี่ยก็
နော်
หังหลีหางามกุมโยกุมโยค่ะอ๋อ อันผ้าขาวจะไหนเนี่ยก็มันหลีน่ะค่ะอันลายขาวยิบอันว่าในเนี่ยก็มันแปลกๆคือๆสั้นๆกำเหลียวค่ะเนาะ
ဒီ နာ ကတိ ကိုလည်း ထပ်ပါ လာပါတယ် နော်
เออตุ้ยไผตั้งในก็
ပြီးရင်ဟို ဘက်ထိပ်မှာဆိုရင် တရား ထိပ်ကို ပြန် ရောက်ပါ ပြီ
เย็นเย็นหลีแต้ๆค่ะอ้อยเพราะว่าเฮาไปกว่าไปมาเลยคือเนี่ยก็
ဒါက သူ တို့အမိုးလောက်ထား တာအရန်
นั่งพักผ่อนก็ไล่
အကုန်လုံးလေ လို့သွား လို့ကောင်း တဲ့နေရာ လေး
อืมได้รู้อีซีบ่กะหืออันปางเงว่านั่นน่ะเปิ้แทงเปิ้กว่าแทงตั้งนาอำหึงแทงอีกนึงเนี่ยก็ติมือแผวดีขูยาวค่ะอ๋อ
တိုက်တဲ့ နေရာပါ
อืมทีนี้ก็ตื้อเปิ้นโนดปานค่ะว่าด้วยจี้ๆค่ะเนาะ
စနေ ပါ
เออเปิ้นหมอหาเงินค่ะเนาะ อีซีหลีหนายเอาค่ะอ๋อตั้งนานในก็มันมีสติ๊กเสียงค่ะออกเพราะว่า
နေရာ လေး လှုပ်ထား တာ အရန် ကိုတရက် ပါ တယ် လို့နော်
กลางค่ำในได้ปางเหงทางเปิ้นในห้องเพลงให้แล
ဘယ်လိုပြောရ မှာ
ตีเผียวผีค่ะอยู่เนาะ
တရက် တယ်တန်ရှင်း တယ်
เออมันหลีอยู่ค่ะลูกไปลาในแต่เขาเปิดไว้
မိုးလုံ လေလုံ လေးပေါ့နော် လေတော့ မလုံ
อัน
အဲ့လိုလေးပါနော်
ลำโพงเกค่ะอ๋ออืมเข่งพลาก็มีแทงเปิ้นหมอจันใจหนาค่ะเนาะด้วยหลอดทีนี้ก็เขาเตรียมไว้ว่า Welcome to ChaingRai Shop เนี่ยว่า
Chiang Rai shop
อ๋อเขาก็เอ่อให้ใครคือเฮามาเหล่นั่นน่ะเนาะเออเลี้ยวน่ะด้วยรู้สติ๊กเสียงเขาก็หังหลีหังงามเนาะแต่เหลียวปางเงก็มาแผวตีนายเย้าเนี่ยก็ปางเงที่ไทยพันแทงให้พอจีจีตั้งปูนค่ะเนาะเออด้วยรู้หังหลีหังหลีเต้ๆค่ะเนาะเออไผ่ปูนในเต้มันเป็นอันกัดเก่าอันที่หิมตั้งนั่นค่ะเนี่ยพี่น้องเฮาเขาก็ติดต้องอยู่ค่ะเนาะมาเหลียวปางเงก็ติออกกว่าแล้วค่ะนี่ตาตีปอกตะคิเล็กในกาในยาวยาวอันว่าในปางเงก็ไปตั้งมาก็หึงยาวกาปางเงได้ปูนกว่าตั้งปูนยาวฮะมาไปมาแผวตื้อฮะมาแผวยาวฮะเนี่ยเนาะลูกหาตุ้ยก่อนตุ้ยหรอกาในจันแถวยาวยาวลงไว้ลูหากาเฮาอันตั้งก่อนค่ะปางเงก็มาจุกไปอยู่ที่นี่ก็หึงหึงค่ะนี่อ๋อหันยาวหันยาวกาปางเงเด้มันมีอยู่ที่ตั้งปูนค่ะเนาะโดยลือตาตีปอกในเมื่อไหร่ที่มือแผว
โอ้มา ကားလာ နေပါ ပြီလို့ အဲ့ဒီ တကူ ကလို့နော်။
นั่นนั่นน่ะกาเกิดมาเย้าค่ะ ปางเงก็ใจอำเย้าเย้าค่ะเนาะลูกก็เอาลิกมัดสิลูกปอกขึ้นอันตั้งค่ะลิกมัดอันไหนแต่ยี่ใหญ่ค่ะเมื่อเย้าค่ะน่า